สวัสดีครับ อัน Channel นะครับผมวันนี้ผมจะ เดินทางไปที่ วัดบ่อหินนะครับ เพื่อจะไป เรียกร้องสิทธิ์ เยียวยานะครับ แบบลงทะเบียนขอรับ ความช่วยเหลือของผู้ได้รับผลกระทบ จากมาตรการป้องกันแก้ไขโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับผม เดี๋ยวก็จะออกไปนะครับ หนึ่งบ้านได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ผมก็จะให้ภรรยาของผมนะครับ รับสิทธิ์นี้แทนนะครับ ผมนี่ไม่มีสิทธิ์รับเลยนะครับ ไปกันเลยครับผมเดี๋ยว ไปที่วัดนะครับ วัดบ่อหินนะครับ ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผม ไปกันเลยครับ
ไปห้างให้หยัง
เมื่อวานให้
ทีดังอ่ะเจ๊ออกทีดังนะ
ตาย
แม่ยืน
โอ้ฝนตกด้วยนะครับ
อันนั้นปิดจมูกก็ไม่เอาไปนะเจ้า
ที่ไหน
เอาปิดจมูกเจ้าอ่ะทำไมไม่
อยู่ที่ไหน
ต่างข้างบ้านไง
นี่นะครับ โทโมมากับเขาเนี่ย
จะได้ส่วนแบ่ง พอรับเงินเยียวยาจะได้ส่วนแบ่งคือไอ้เบส
นี่ครับกำลังจะเดินทางไปที่วัด วัดบ่อหินนะครับ อันนี้เป็น เงินเยียวยา จาก ไวรัสโคโรนา นะครับ โควิด -19 นะครับ จาก เทศบาล ตำบลเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับ
จากไหน
ได้หลังคาละ1สิทธิ์นะครับ 1,000 บาทนะครับผม
จากนายก
ต้องให้มาลงทะเบียนนะครับ ที่วัดบ่อหินครับ
งานถึงรางวัลที่หนึ่งทุกโมง
นี่มีรถพ่วงวิ่งนะครับ เพราะว่าในนี้มี ลานตู้นะครับลานจอด รถพ่วงจะเยอะหน่อยนะครับ รถบรรทุกสินค้านะครับ นี่ครับเราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ
สมเคยมาสมวัดสวยมาก
นี่นะครับวัด ศรีรัตนวรารามนะครับ หรือว่าวัดบ่อหินนะครับ บ้านเราก็เรียกว่าวัดบ่อหินนะครับ ที่วัดนี้ก็สะอาดมากนะครับ แต่งต้นไม้จัดสวนได้สวยงามครับ โอ้คนก็มาลงเรื่อยๆอยู่นะครับมาลงเยอะอยู่นะครับ
หมู่9หมู่8อยู่ไสล่ะอัน หมู่8อยู่ประชาทางพุ่นมั้ง
ของเราหมู่8
ก็หมู่8จะอยู่คนละฝั่งไง
อ๋อนี่ของหมู่9นะครับ
ของเราจะอยู่ศาลานั่น
หมู่9น่าจะอยู่ศาลาประชาคมที่สร้างใหม่นะครับ
ถ้าหมูขั้นหัวหยอกๆแต่ว่าถ้าหมู
นี่นะครับหมู่8ก็มาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ตรงศาลาด้านหลังนะครับที่มี สถานฌาปนกิจนะครับด้านหลังวัดบ่อหินนะครับ อันนี้ผมก็ให้ภรรยาผมลงไปนะครับเพราะว่าผมให้สิทธิ์ ภรรยาผมลงทะเบียนนะครับได้รับสิทธิ์นะครับเพราะ1ครอบครัวได้1สิทธิ์นะครับ ได้รับ 1,000 บาท 1,000 บาทก็ยังดีครับ ขอบคุณรัฐบาลและเทศบาลตำบลเจ้าพระยาสุรศักดิ์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนเงินช่วยเหลือนี้มานะครับ ขอบคุณมากครับผม ก็ช่วงนี้เกิดปัญหานะครับ โควิด -19 นะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบกันทุกหลังคาเรือนครับ ซึ่งผมก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบ เพราะผมก็ทำกิจการ ค้าขายครับ ตามตลาดนัดนะครับ ตามตลาดสด ก็ ลูกค้าก็ น้อยลงนะครับผม เราก็ได้เงินรายได้เราลดลงนะครับ ก็ได้สิทธิ์นี้นะครับ 1,000 บาทต่อ1ครอบครัวครับวันนี้ก็มากันเรื่อยๆครับตั้งแต่9 โมงถึง บ่าย 3ครับ ให้ลงทะเบียนนะครับวันนี้วันที่30 เมษายนนะครับ ซึ่งแล้วแต่ แต่ละเทศบาลนะครับว่าจะกำหนดให้ลงทะเบียนวันไหนพิกัดไหนจุดไหนนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในเขตแต่ละเขตนะครับ ติดตามนะครับ ข่าวสารจากเทศบาลหรือ อบต.ของทุกท่านนะครับ ก็ให้ไปลงทะเบียนนะครับผมตามที่เทศบาลหรืออบต.หรือหน่วยงานไหนที่ ให้ไปลงทะเบียน รับสิทธิ์เยียวยา 1,000 บาทนะครับ ก็มีหลายพื้นที่ครับแล้วแต่แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่นี่ ก็ให้ครอบครัวละ 1,000 บาทต่อ1สิทธิ์นะครับ อย่างครอบครัวไหนมี 4-5 คนอย่างเงี้ยครับก็ได้รับแค่1สิทธิ์ครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะที่ได้รับผลกระทบก็ให้ไปลงครับ เราจะได้มาจุนเจือมาใช้จ่ายซื้อกับข้าวซื้ออาหารนะครับผม แล้วไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมอั๋น Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม
แจก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม